เวลาที่ผ่านไป ใครก็เอากลับคืนไม่ได้ ความยาวของเวลาหนึ่งนิ้ว จะเท่ากับทองยาวหนึ่งนิ้วได้ แต่ทองยาวหนึ่งนิ้ว ยากที่จะซื้อเวลาที่ผ่านไปแม้หนึ่งนิ้วได้ พอใจที่จะทำงานหรือจะไม่ทำงานได้ แต่อย่าทำงานด้วยความไม่พอใจเป็นอันขาด โชคร้าย โชคดี นินทา สรรเสริญ ทุกข์ สุข เป็นแขกเจ้าประจำสำหรับชีวิต